ในความเวิ้งว้างอันไร้ขอบเขตของเอกภพ หากเราถอยออกมามองจากจุดที่ไกลแสนไกล ไกลเกินกว่าที่จินตนาการของใครจะหยั่งถึง เราจะมองเห็นโครงสร้างแสงสว่างวาบนับแสนล้านแห่ง ลอยล่องอยู่ในความมืดมิดดุจเกาะแก่งกลางมหาสมุทรที่ไร้ก้นบึ้ง หนึ่งในเกาะแสงสว่างเหล่านั้นคือบ้านของเรา ทางช้างเผือก โครงสร้างมหึมาที่ประกอบด้วยดาวฤกษ์กว่าแสนล้านดวง ฝุ่นและก๊าซที่รวมตัวกันเป็นวงรีแบนราบ และมีแขนที่สว่างไสวบิดเกลียวออกจากใจกลาง ราวกับกังหันต้องลม พาดผ่านความมืดของอวกาศด้วยความสง่างามที่น่าสะพรึงกลัว แต่คำถามที่ยิ่งใหญ่กว่าความสวยงามนั้นคือทำไม ทำไมมันถึงมีรูปร่างเช่นนี้ อะไรคือสถาปนิกที่มองไม่เห็น ซึ่งปั้นแต่งรูปทรงเรขาคณิตอันซับซ้อนนี้ขึ้นมาท่ามกลางความว่างเปล่า เรื่องราวไม่ได้เริ่มต้นที่ดวงดาว แต่มันเริ่มต้นในความมืด ย้อนกลับไปหลายพันล้านปีก่อน ยุคที่ทางช้างเผือกยังไม่มีตัวตน มีเพียงกลุ่มเมฆก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมขนาดมหึมาที่ลอยฟุ้งกระจายอยู่อย่างไร้ทิศทาง กลุ่มเมฆนี้มีขนาดกว้างใหญ่ไพศาล กินพื้นที่หลายล้านปีแสง มันเย็นจัดและมืดสนิท แต่แล้วความเงียบสงบนั้นก็ถูกรบกวน อาจจะเป็นแรงกระเพื่อมจากการระเบิดของดาวฤกษ์รุ่นแรก ๆ หรือแรงดึงดูดจากสสารมืดที่ซ่อนเร้นอยู่ เมื่อสมดุลเสียไป แรงโน้มถ่วงก็เริ่มทำงาน มันดึงดูดทุกอณูของก๊าซและฝุ่นเข้าหากัน ยุบตัวลงสู่ใจกลางอย่างรุนแรง และนี่คือกุญแจดอกแรกของการไขปริศนารูปร่างนี้ ลองจินตนาการถึงก้อนแป้งพิซซ่าที่หมุนอยู่บนนิ้วของเชฟ หรือนักสเก็ตน้ำแข็งที่หมุนตัว เมื่อกลุ่มก๊าซขนาดยักษ์เริ่มยุบตัวลง มันไม่ได้ยุบลงมาเฉยๆ แต่มันเริ่มหมุน การหมุนเพียงเล็กน้อยในตอนเริ่มต้น จะถูกขยายความรุนแรงขึ้น เมื่อมวลสารบีบอัดตัวเข้ามาใกล้กัน ตามกฎฟิสิกส์ที่เรียกว่าการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุม ยิ่งวัตถุหดตัวเล็กลงเท่าไหร่ มันยิ่งต้องหมุนเร็วขึ้นเท่านั้น เพื่อรักษาสถานะพลังงานเดิมเอาไว้ และแรงเหวี่ยงจากการหมุนอันบ้าคลั่งนี้เอง ที่ต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง ในขณะที่แรงโน้มถ่วงพยายามดึงทุกอย่างเข้าสู่ใจกลางให้เป็นทรงกลม แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางจากการหมุน กลับพยายามเหวี่ยงทุกอย่างออกไปด้านข้าง ผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่างแรงสองชนิดนี้ทำให้กลุ่มก๊าซที่เคยเป็นทรงกลม ค่อยๆ แบนลง แบนลง จนกลายเป็นแผ่นจานดิสขนาดใหญ่ที่หมุนวนอยู่รอบแกนกลาง นี่คือเหตุผลว่าทำไมแกแล็กซีส่วนใหญ่ รวมถึงระบบสุริยะของเราจึงมีลักษณะแบนราบ ไม่ใช่ทรงกลมเหมือนลูกบอล แต่การแบนลงเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะทางช้างเผือกไม่ได้เป็นเพียงแผ่นจานเรียบเหมือนแผ่นเสียง แต่มันมีลวดลาย มีโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่านั้น หากเรามองลึกลงไปที่ใจกลาง เราจะพบโครงสร้างรูปแท่งยาว หรือที่เรียกว่าบาร์พาดผ่านแกนกลาง แท่งสว่างนี้ทำหน้าที่เหมือนแกนปั่นที่คอยกวนสสารรอบข้างให้หมุนวน และจากปลายของแท่งนี้เอง ที่แขนเกลียวอันงดงามได้ถือกำเนิดขึ้น ทอดตัวยาวออกไปสู่อวกาศอันไกลโพ้น แขนของแกแล็กซีเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นสายที่สวยงาม แต่มันคือพื้นที่แห่งการเกิดและการตาย คือโรงงานผลิตดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับแขนกังหันของทางช้างเผือก คือการคิดว่ามันเป็นโครงสร้างที่คงที่ เหมือนก้านของพัดลมที่หมุนไปพร้อมกับใบพัด หากเป็นเช่นนั้นจริง ดาวที่อยู่ใกล้ใจกลาง ซึ่งโคจรเร็วกว่า จะต้องวิ่งแซงดาวที่อยู่ขอบนอก จนทำให้แขนกังหันพันกันยุ่งเหยิง เหมือนเชือกที่ถูกบิดจนแน่น และรูปร่างกังหันจะหายไปในเวลาไม่นาน แต่ในความเป็นจริง ทางช้างเผือกหมุนมานานหลายพันล้านปีแล้ว และมันยังคงรักษารูปร่างกังหันนี้ไว้ได้ คำอธิบายที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับเรื่องนี้ คือสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎีคลื่นความหนาแน่น จินตนาการถึงการจราจรบนทางด่วน เมื่อมีรถคันหนึ่งชะลอตัว หรือมีอุบัติเหตุ รถคันหลังก็จะเริ่มชะลอตามๆกัน จนเกิดเป็นก้อนรถติดที่หนาแน่น แม้รถแต่ละคันจะค่อยๆ ขยับผ่านจุดนั้นไปได้ แต่ก้อนรถติดหรือจุดที่รถหนาแน่นนั้นยังคงอยู่ที่เดิม หรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แขนของทางช้างเผือกก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน มันไม่ใช่โครงสร้างทางกายภาพที่ยึดติดกัน แต่มันคือคลื่นของแรงโน้มถ่วงที่เคลื่อนที่ผ่านแผ่นจานแกแล็กซี เมื่อก๊าซและฝุ่นในอวกาศโคจรมาเจอกับคลื่นความหนาแน่นนี้ มันจะถูกบีบอัดเหมือนรถที่วิ่งเข้าไปในจุดรถติด การบีบอัดนี้ทำให้ก๊าซมีความหนาแน่นสูงขึ้น จนถึงจุดวิกฤต และเกิดการจุดระเบิดกลายเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่ ดาวฤกษ์สีน้ำเงินขนาดใหญ่ที่สว่างไสวและมีอายุสั้น จะถือกำเนิดขึ้นในบริเวณแขนกังหันนี้ทำให้เรามองเห็นแขนเป็นเส้นสว่างสีฟ้าพาดผ่านความมืด ส่วนดาวฤกษ์ที่แก่กว่าและมีสีแดงก็จะค่อยๆ เคลื่อนตัวผ่านคลื่นนี้ออกไป กระจายตัวอยู่ทั่วแผ่นจานแกแล็กซี ดังนั้นแขนกังหันที่เราเห็นจึงเป็นเหมือนไฟกระพริบที่บอกตำแหน่งว่าตรงนี้กำลังมีการสร้างดาวใหม่ มันคือภาพลวงตาแห่งกาลเวลาที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของสสารผ่านคลื่นแรงโน้มถ่วง นอกเหนือจากกลไกภายในแล้ว ปัจจัยภายนอกก็มีส่วนสำคัญในการปั้นแต่งรูปทรงนี้ ทางช้างเผือกไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว มันมีแกแล็กซีบริวารขนาดเล็กโคจรอยู่รอบๆ แรงดึงดูดจากแกแล็กซีแคระเหล่านี้ คอยรบกวนและส่งแรงกระเพื่อมผ่านแผ่นจานแกแล็กซีเหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงน้ำ สร้างระลอกคลื่นที่ช่วยเสริมความชัดเจนของแขนกังหันให้คงอยู่ ไม่เลือนหายไปตามกาลเวลา ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่โอบอุ้มโครงสร้างทั้งหมดนี้ไว้ คือสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็น และกล้องโทรทรรศน์ใด ๆ ก็ไม่สามารถจับภาพได้ นั่นคือสสารมืด นักดาราศาสตร์พบความผิดปกติเมื่อสังเกตการหมุนของดาวฤกษ์ที่ขอบนอกของทางช้างเผือก ตามกฎของเคปเลอร์ ดาวที่อยู่ไกลจากใจกลางควรจะโคจรช้าลง เพราะแรงโน้มถ่วงจากใจกลางส่งไปไม่ถึง แต่ความเป็นจริงกลับพบว่า ดาวที่ขอบนอกวิ่งเร็วพอๆกับดาวด้านใน หรือบางครั้งก็เร็วกว่า ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยดึงรั้งพวกมันไว้ไม่ให้หลุดกระเด็นออกไป มือนั้นคือฮาโล หรือทรงกลมขนาดมหึมาของสสารมืดที่ห่อหุ้มแกแล็กซีของเราไว้ มวลมหาศาลของมันคือโครงสร้างที่แท้จริงที่ทำให้ทางช้างเผือกคงรูปอยู่ได้ หากปราศจากสสารมืด แกแล็กซีของเราคงแตกกระซ่านเซนไปนานแล้ว รูปร่างกังหันที่เราเห็นเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของโครงสร้างที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เมื่อมองให้ลึกลงไปอีก เราจะพบว่าแกแล็กซีไม่ได้แบนเรียบสนิทเหมือนกระจกเงา แต่มันมีการบิดเบี้ยวที่ขอบเหมือนแผ่นเสียงที่ถูกความร้อนจนงอ การบิดเบี้ยวนี้เป็นหลักฐานของประวัติศาสตร์อันรุนแรง การเฉี่ยวชน และการกลืนกินแกแล็กซีขนาดเล็กในอดีต ทุกร่องรอยความโค้งงอ คือบาดแผลและเรื่องราวการเดินทางผ่านห้วงอวกาศอันยาวนาน ดังนั้น รูปร่างกังหันของทางช้างเผือกจึงไม่ใช่เพียงความบังเอิญทางธรรมชาติ แต่มันคือสมดุลอันเปราะบาง ระหว่างแรงเหวี่ยง แรงโน้มถ่วง การระเบิดของดวงดาว และสสารลึกลับที่ยังไม่มีใครรู้จัก มันคือนาฬิกาจักรกลขนาดยักษ์ที่กลไกทุกชิ้นทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว เพื่อขับเคลื่อนดวงดาวนับแสนล้านดวง ให้หมุนวนไปในทิศทางเดียวกัน ทว่าความสมดุลนี้ไม่ได้ยั่งยืนตลอดไป ในระดับจักรวาลทุกสิ่งล้วนเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลง ทางช้างเผือกที่เราเห็นในวันนี้เป็นเพียงภาพถ่ายชั่วขณะหนึ่งในภาพยนตร์ที่ยาวนานหลายพันล้านปี รูปร่างกังหันนี้อาจเป็นเพียงช่วงวัยหนุ่มสาวของแกแล็กซีก่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นรูปแบบอื่นในอนาคต เมื่อแรงโน้มถ่วงจากเพื่อนบ้านขนาดยักษ์อย่างแอนโดรเมดาเริ่มดึงดูดเข้ามาใกล้ โครงสร้างอันสวยงามนี้ก็จะถูกฉีกกระชากและหลอมรวมกลายเป็นสิ่งใหม่ และสิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่า คือใจกลางของกังหันนี้ไม่ได้มีเพียงความสว่างไสว แต่มีหลุมดำมวลยิ่งยวดซาจิทาเรียสเอสตาร์นอนนิ่งอยู่ มันเงียบสงบในตอนนี้ แต่แรงดึงดูดของมันคือจุดอ้างอิงของทุกสิ่ง ดาวฤกษ์ทุกดวง ฝุ่นทุกเม็ด แม้กระทั่งเรา ต่างก็กำลังโคจรไปรอบๆปากเหวแห่งความมืดมิดนี้โดยไม่รู้ตัว สุดท้ายแล้วเราอาจต้องถามตัวเองใหม่ว่า สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นระเบียบ เป็นกังหันที่หมุนวนอย่างสวยงามนั้น แท้จริงแล้วมันคือระเบียบ หรือเป็นเพียงความโกลาหลที่เคลื่อนที่ช้าจนเรามองไม่ทัน บางที ในความมืดมิดระหว่างแขนกังหันเหล่านั้น อาจมีบางสิ่งหรือพลังงานบางอย่างที่กำลังเฝ้ามองการหมุนวนนี้อยู่ พลังงานที่ไม่ได้มาจากดวงดาว ไม่ได้มาจากสสารมืด แต่เป็นกฎเกณฑ์บางอย่างที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจ กฎที่กำหนดให้ทุกอย่างต้องหมุนวนเข้าสู่จุดจบ หรือไม่ มันอาจจะเป็นประตูไปสู่บางสิ่งที่อยู่นอกเหนือจักรวาลนี้ ซึ่งคำตอบนั้นยังคงล่องลอยอยู่ในความมืด รอคอยให้ใครสักคนค้นพบ หรือไม่ก็รอคอยที่จะกลืนกินผู้ที่กล้าเข้าไปหาคำตอบนั้น